วัสดีครับคุณแม็ก
ครับผมสวัสดี ครับ
เออบัว
คันนี้ก็ได้นะคันนี้คันนี้ถอดหมดเลยนะคันนี้ก็ได้
อ่ะขับเป็นโค้งไงอ๋ออันนี้ อ๋อเออเออเปิดเปิดนี่กันเลยเออ
คันนี้ก็ได้
อ่าอ่าคันนี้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 ไม่รุนแรงเท่าไหร่ใช่ไหม
ไม่รุนแรงครับ
เออไม่รุนแรง ก็จะไฟอ่ะไฟก่อนเลย ไฟอ่ะฝากระโปรงด้วยใช่ไหม อ่าฝากระโปรงไฟคันนี้
ประตูสี่บานเลยครับ
อ๋อสี่บานเลยใช่ไหมอ๋อก็จะแปะข้างในอย่างนี้
ใช่
บางที่เขาแปะอย่างนี้ก็มีนะ
ของเราของเราพ่นให้ให้ให้มิดครับ
นะลูกค้าเออ ใช่ให้มิดนะฮะ คนทูเคนะสีหนาตึ๊บ อ๋อประมาณนี้ ที่คุมไว้เพราะ คุมไว้เพราะฝุ่นเข้ารถใช่ป่ะ
ใช่ฝุ่นเยอะครับ
อ่าฝุ่นเข้ารถนะฮะคันอื่นนะฮะ ก็อยู่ประมาณนี้ถอด ไฟหน้าถอดด้วยฝากระโปรงถอดด้วยพ่นหน้าหลัง ใช่ไหม เออ ก็อยู่ประมาณนี้
นี่เราเราพ่นถึงตรงไหนนะครับเครื่อง
เออ
เราพ่นถึงตรงไหนนะตรงนี้ใช่ไหม
นะ
ตรงนู้นได้ไหม
เออ ตรงนี้
เพิ่มไหม
ก็อยู่ที่ลูกค้า เพราะว่าถ้าถ้าพ่นต้องยกเครื่องใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าต้องยกเครื่องอยู่ที่ลูกค้าแล้วว่าลูกค้าทำเพิ่มไหมอันนี้ไม่ได้คิดตังค์นะฮะตรงนี้ นะครับอยู่ที่ลูกค้าอ่ะ ประมาณนี้นะคุณบัว เสียงเพลงอาจจะดังหน่อยนะฮะคลาสสิกคลาสสิกเออ